รถไฟฟ้าสายสีทองพร้อมเปิดให้บริการในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้แล้วนะคะ
โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สถานีกลางธนบุรี
เคเอ เอ็น โอ โอ เอ็น นะครับ
เดินทาง
วันนี้ครับเราอยู่ที่สนามบินเหมือนเดิมครับ อยู่ในเกม จี ที เอ ครับ
ระยะที่หนึ่งระยะ
วันนี้จะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมครับ
ด้วยสถานีกลางธนบุรี
นี่ครับคันนี้นะครับ
สถานีการุณนครและสถานีคลองขวางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เวฟร้อยยี่ห้าหัวเทอร์ครับ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมโครงการโดยสายสีทองเป็นรถไฟฟ้าล้อยางไร้คนขับสายแรกของไทยที่ขึ้นการเดินทางผ่านธนบุรีที่เป็นย่านธุรกิจสำคัญ
แป๊บนึงครับ นี่ครับ ก็จะมีโช้คแดงครับ
ศูนย์การค้าแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงสถานที่สำคัญอื่นๆด้วยความเป็นสถานีระยะชุมทาง
ปั๊มดำ น็อตทองทั้งคันครับ แล้วก็มีไมค์
คาดว่าจะเปิดให้บริการกลางเดือนธันวาคมนี้
ไฟหน้า ฟิล์ม
สายสีทองจะเพิ่มรถไฟฟ้า
ฟิล์มหน้าดำ
บีที เอส สายสีลมที่สถานีกลางธนบุรีมีขบวนรถทั้งหมดสามขบวน
สติกเกอร์ โซ่ทอง
รองรับโบกี้
อาร์มธรรมดา
ได้ สี่หมื่นสองพัน คนต่อวัน
โลแดงครับ เบาะปาด ท่อปลายกรวย เออ เขาเรียกอะไรนะ สีไททีและปลายกรวยสีไทที ไล่น็อตทอง คอท่อไทที เบรกธรรมดา กรองยาว โอ้โห จาน จานเจาะ จานเจาะรู
กระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการฉีดยากันให้ในรูปแบบโรงเรียนหรือว่ากรีนเฮาส์และ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เรียนสนามใหญ่จังหวัดชลบุรีครับโดยใช้พื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองตารางเมตรขององค์การเภสัชกรรมโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ย้ำครับว่า
บางโคนเจาะ ใส่กันสะบัด
เน้นวางแผนไปตามการรักษาโรคอย่างเช่นตอนนี้ศูนย์ราชการ
ปั๊มเบรก
น้ำมันกัญชารักษาโรคลม
โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย
กล้ามเนื้อหดเกร็งโรคข้อเข่าเข่าแข็ง กำลังไปที่กระทรวง
รถมีควันด้วย
แก้ไขตรวจมะเร็งระยะสุดท้ายแบบไม่อยากวิตกกังวล
นี่ครับ
ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์รูปแบบอื่นๆนะครับที่เกิดวัคซีนจำลองฉีดอย่างสงสาร
อืม กันสะบัด
แต่ทั้งหมดจะไม่ได้นำไปใช้
มันซูมไม่ได้อะ โทษทีครับ
หรือใช้ทดสอบของโครงการครับ นอกจากนี้กระทรวง
นี่เครื่องครับ นี่กองยาว
ไทยและที่ตรงตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของฉีดกัญชา
โอเคไป
เน้นฉีดเพื่อใช้สารสกัดมะพร้าวประโยชน์ สารสกัดที่สารฉีดกัญชา ความเตรียมฉีด ที่ฉีดและผลิต ที่ชลบุรีครับ
เสียงท่อนี้ฟังไม่รู้ว่าเป็นเสียงท่ออะไร
ที่เรากำลังเสนอใน
เดี๋ยวดูภายหน้ามาเดี๋ยวดูภายหน้ากันครับ
กรม นะครับก็คือ ถ้ามีวิสาหกิจชุมชน
นี่ครับข้างหน้าเป็นประมาณ
ร่วมกัน
ก็ประมาณนี้ข้างหน้า
ข้อมูลนั้นถ้ามีการทำสัญญากัน
โอเค
ก็ได้กำกับการ
ส่วนตัวละครนี้
สามารถปลูกได้
เสนอชื่อกันมาได้นะครับ ว่าอยากให้ชื่ออะไร
รับซื้อ
ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร โอ้ยโอ้ย บัก บักบินครับ มันเป็นบักบิน
มีคนตกหนักหลายพื้นที่นะคะส่วนแถบทะเลอันดามันยังมีคลื่นลมแรง
มันเป็นบักบินครับ
ได้ค่ะ
อาวุธเยอะดีครับ ไม่น่าเสกมาเลยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ฟังเสียงกันเฉยครับ ลูกหมื่นชักแสนครับ ลูกหมื่นชักแสน รู้จักปะ ลูกหมื่นชักแสน อ้าว หลุด โอเคครับ ขอโทษด้วยครับ เมื่อกี้มันเด้งหลุดครับ ก็หมดมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ โอ้ สติกเกอร์ อ่านดีๆอะไรเนี่ย ซุ้ม ซุ้มหรือซุ่มเนี่ย ซุ่มทำ ช่าง แจ็ค แค่เนี้ย เหมือนกันครับ โอเค ไป เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เล่นหน่อย เล่นหน่อย เสียงเบิร์นยางเป็นไงครับ ลองฟังหน่อยนะ อยากรู้ครับว่ารถใช้ยางยี่ห้ออะไร เบิร์นเท่าไหร่ก็ไม่แตก นี่ รถทองครับ รถทอง อ่า รถดับ รถดับ ทอง มีควันออกด้วยเครื่องเหลือง เครื่องเหลือง ไม่มีคาร์ดครับรถคันนี้ มานั่งขับไป นั่งขับไป เกมนี้รายละเอียดเขาเหมือนของจริงมากครับ นั่งขับก็จะช้าหน่อย ส่วนนอนขับอะเร็ว ทีนึง แป๊บนึงครับ แฟนทักมา โอเคครับ คุยกับแฟนเสร็จแล้ว คุยกัน คุยแป๊บเดียวครับ เขาบอกให้ทำก่อนแล้วค่อยคุยกัน โอเค คราวนี้จะมาหมอบมั่ง แบบยังออกธรรมดานะ ดูครับ รายละเอียดดีมากครับ ความเร็วต่างกันนะ ถ้าคนถ้าคนชอบรถเขาจะรู้ ฟังเสียงก็รู้แล้ว นี่ครับ เออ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  เออนั่งขับไปสุดซอยเยอะเท่าไหร่ เออ นั่งขับนะไปสุดซอย ดูดูไม้ด้วยครับไม้ เดี๋ยวอัพมามาผมลืมดู ไม้มันไม่หยุดอะครับ มันต้องไปเรื่อยๆเลยอะ ขออีกทีหนึ่ง ร้อยเจ็ดครับ เอ้ยร้อยร้อยหกร้อยหก ร้อยหกอ่ะนะ เรามาลองนอนขับบ้าง เออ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  ดูครับ รู้ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนความรายละเอียดที่เกมมันสร้างขึ้นมา ดู ผมดูไม่ทันเลยครับว่าเท่าไหร่ ประมาณร้อยยี่ร้อยยี่สิบกว่าเดี๋ยวเอาใหม่ ร้อยยี่สิบห้าครับ นี่ครับร้อยยี่สิบห้าหัวเทิก นี่ครับ เสียงแสบหูมากเลยครับ ทีนี้จะมาออกแบบถนนจริงบ้างครับถนนในสนามบ้าง โอเค มือมือไม่ต้องกระเซ็นครับดูดูดู ดูจับอะไรเนี่ยจับอะไร โอ้โหจะมืดแล้วจะมืดแล้ว โอเคคราวนี้แบบจริงจังแล้ว โอเคแล้วมาคลิปต่อไปดีกว่าครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย